สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มีมี่นะคะ เอาล่ะ เกือบจะไม่ทันนะคะเดือนนี้ แต่ก็เอ่อดีกว่ายังไม่ไม่มานะคะ อาจารย์รีบเคลียร์คิว แล้วก็เอ่อรีบมาทำคลิปให้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะ เดือนที่หกจบแล้วนะคะ ไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเอาล่ะ ก็ก่อนอื่นเลยอาจารย์จะพูดถึงลักษณะของพลังงานในดวงดาวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ทุกๆราศีเป็นภาพรวมก่อนแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะประเด็นแต่ละราศีให้นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะ เริ่มต้นเดือนเลย ที่อาจารย์เคยบอกเดือนที่แล้วว่าพลังงานของดาวพฤหัสดวงนี้นะ กับดาวราหู ซึ่งเขาจะทำมุมกันกุมกันนะคะ ในราศีพฤษภนะ ซึ่งหลายๆราศีเนี่ยส่งอิทธิพล คือต้องบอกว่าทุกราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสดวงนี้ และราหูหรือว่า North Node นะคะ การกุมกันของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้น สิบแปด ปีครั้งหนึ่งเนี่ย และกุมกันที่ประมาณ เอ่อ ห้า องศาราศีในราศีพฤษภ บ่งบอกในลักษณะของพลังงานที่เรียกว่าเป็นสัญญาณจากจักรวาลนะว่าคุณต้องก้าวไปข้างหน้านะ คุณต้องต้อนรับโชคชะตา คุณจะทิ้งความสงสัยและความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณกล้าจะเปิดรับโอกาสนะ ช่วงเวลานี้มันเป็นเหมือนช่วงเวลาของการเหมือนการหว่านเมล็ดพืช เมล็ดพืชที่ต้องการการแตกหน่อได้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์นะนะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงของการขยายตัวด้วย ที่สำคัญดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการขยาย เป็นดาวแห่งโชคลาภอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอกับโหนดนะ จุดคลาด จริงๆโหนดเนี่ยไม่ใช่ดาวนะคะ ทางโหราศาสตร์เนี่ย แต่เป็นจุดคลาดที่เกิดจากเงาจันทร์นะ การทำมุมระหว่างเงาจันทร์กับอาทิตย์ เป็นจุดที่ทางโหราศาสตร์เขียนขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงลักษณะของเอ่อกุญแจสำคัญน่ะ ที่คุณจะพบกับโอกาสในการเติบโตที่มาจากความสัมพันธ์ใหม่ๆหลายคนจะเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ อยู่ที่ว่าแต่ละราศีจะเป็นความสัมพันธ์และก็คำว่า connection ในเรื่องใดๆนะคะ โอกาสความโชคดีนี้จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแล้วนะ ประมาณตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หลังจากเจ้าดาวพุธโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤษภาคมพลังงานของเจ้าโหนดกับดาวพฤหัสเขาก็กุมกันแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ เก้า องศา สิบ องศา แต่ว่าณวันที่หนึ่งที่สองมิถุนาเนี่ยเขาจะกุมกันสนิทที่ ศูนย์ องศา exactly เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานค่อนข้างจะเข้มข้น จักรวาลต้องการให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้จากโอกาสเหล่านี้ สรุปคือมันคือที่มาของ connection และโอกาสที่ดีในการต่อยอดอนาคตคุณในเรื่องนั้นๆ เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะแต่ละราศีนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วทำอย่างไรถึงจะใช้พลังงานตั้งแต่ต้นปีในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ให้ประสบความสำเร็จให้เกิดผลดีมากที่สุด จักรวาลก็บอกอีกว่าคุณจะต้องจดจ่ออยู่กับเส้นทางของคุณนั่นเองนะคะ คุณมีเป้าหมายอะไรล่ะ คุณมีเส้นทางอะไรล่ะ คุณกำลังคิดอยากทำอะไรล่ะ คุณจดจ่อกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง คุณเป็นม้าที่วิ่งแบบใช้ที่ปิดตานะ ม้าแข่งอะค่ะ ม้าที่เขาปิดตาด้านข้าง คุณวิ่งไปให้ถึงเป้าหมายหรือคุณกำลังลังเลกับข้างทางนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ คุณเชื่อ คุณไม่กลัว คุณจงก้าวกระโดดไปด้วยความศรัทธา จักรวาลก็จะ พลิกผันนะ พาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอน นี่คือพลังงานตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ แล้วประกอบกับในต้นเดือนเนี่ย เจ้าดาวอังคาร ตอนนี้ซึ่งอยู่ในราศีสิงห์นะคะ เขาก็ทำมุมเล็งกับพลูโตด้วยสิ ตั้งแต่ต้นเดือน เพราะฉะนั้นหลายๆราศีก็มีเกณฑ์ของอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน พลูโตเล็งกับอังคารไม่ว่าเล็งกับดาวศุกร์อีก ดาวความรักและการเงินอีก หลายราศีก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเนาะ อุบัติเหตุ หรืออุบัติเหตุทางความรักด้วยเช่นกันนะคะ หลายคนเนี่ยพอพลูโตกุมเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเกมในความสัมพันธ์น่ะ ครอบงำหึงหวง การรักแบบบงการหมกมุ่นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าราศีไหนที่ส่งผลนะ ก็เดี๋ยวดูราศีของตัวเองก็จะรู้นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นวันที่สี่จะเกิดฟูลมูนขึ้นในราศีธนู ฟูลมูนครั้งนี้เกิดขึ้นที่ สิบสาม องศานะคะ ราศีธนู ส่งผลเกิดฟูลมูนทำมุม square กับดาวเสาร์แล้วเล็งกับดาวอาทิตย์ อ่ะเดี๋ยวนะ แล้วก็ square เสาร์ square จันทร์ เสาร์ square อาทิตย์ ฟูลมูนครั้งนี้ เป็น triangle เป็นสามเหลี่ยมที่ทำมุม square กับดาวเสาร์ หลายอิทธิพล หลายราศีก็จะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใน full moon ครั้งนี้นะคะ อาจารย์พูดเสมอว่า full moon มันคือการส่องไฟเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอะแต่ดูว่าแต่ละคนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร แต่ผู้ที่รับอิทธิพลของ full moon ครั้งนี้ในด้านที่อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ก็ ธนูแน่นอนล่ะนะคะ เมถุนธนูนะคะ มีนนะ แล้วก็กันนะคะ อาจจะรับอิทธิพลที่ไม่ค่อยส่งผลสักเท่าไหร่ในฟูลมูนครั้งนี้ หลังจากนั้นวันที่หกนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลบก่อนนะ เลอะละ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าอาจารย์นะคะ อย่าเพิ่งคิดถึงอาจารย์นะคะ เพราะว่าเอ่ออาจารย์หน้ายังไม่พร้อมที่จะออกกล้องนะคะ <laughs> อ่ะดาววันที่หกมิถุนายนนะคะ เจ้าดาวศุกร์นะคะ ดวงนี้เขาก็จะ enter เข้าราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ดาวศุกร์อยู่กรกฎาอยู่กรกฎนะคะ ในเดือนพฤษภาคม พอหกมิถุนายนก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ธาตุไฟนะ แล้วก็ร่วมพลังงานกับดาวอังคารเนาะ เพราะฉะนั้นพวกราศีสิงห์นะคะ ราศีธาตุไฟนะคะ ก็จะได้รับพลังงานที่ดีมากๆ จากการที่ดาวการเงินกับดาวอังคารเทพเจ้าแห่งนักรบเนี่ยนะคะ ดาวพลังงานเขากุมกันในเรือน เอ่อ เขาทำมุมส่งผลถึงกันนะ ร่วมกันในเรือนราศีสิงห์นะคะ สิบสอง มิถุนายนนะ เจ้าดาวพลูโตนะคะ ดวงนี้ ตอนนี้มันอยู่ในราศีกุมเนาะ ก็จะทำการ retrograde ถอยหลัง จริงๆก็ถอยหลังอยู่แล้วแหละ มาถอยหลังมาตั้งแต่โน่นละ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ก็จะถอยหลังแต่เปลี่ยนจากราศีกุมกลับเข้าสีราศีมังกรเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นทางด้านของระดับมหภาคเนี่ย พลูโตหมายถึงเศรษฐกิจเนาะ พลูโตหมายถึงเศรษฐกิจ พลูโตหมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก เศรษฐกิจ โรงงานขนาดใหญ่ ธุรกิจขนาดใหญ่ การเงินขนาดใหญ่ รวมไปถึงเรื่องของโรคติดต่อด้วยนะคะ โรคระบาด โรคติดต่อ การที่พลูโตเนี่ยมาเหยียบเหยียบในราศี กุม ซึ่งเป็นราศีของคำว่ามนุษยชน มนุษยชาติ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมนะ ย้อนกลับไปในราศีมังกร อาจารย์ก็ไม่อยากจะมองเป็นแง่ร้ายนะ แต่มันหมายถึงความวุ่นวายกลับไปสู่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่าได้กังวลไปนะคะ เจ้าดาวพลูโตก็จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง สิบเอ็ด October ค่ะ สิบเอ็ด ตุลาคมปลายปี ยังไงก็ตามคำว่ามนุษยชน มนุษยชาติ อะไรที่เป็นเรื่องของความเท่าเทียม อะไรที่เป็นเรื่องของความเป็นสมัยใหม่ เพราะกุมคือสมัยใหม่ มังกรคือหัวโบราณ จำแบบนี้แล้วกันนะ มังกรคือหัวโบราณ กุมคือสมัยใหม่ เดี๋ยวพลูโตก็ต้องย้ายกลับเข้าราศีกุมวันอย่างค่ำ เพราะดาวมันจะโคจรไปข้างหน้านะคะ สิบเอ็ด มิถุ เอ่อ สิบเอ็ด กรกฎาคม ทีนี้ส่งผลต่อคุณอย่างไร ส่วนมากก็จะไม่ค่อยส่งผลต่อตัวดวงชะตาของเราเราท่านๆนะ แต่จะส่งผลในระดับมหภาคมากกว่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ร่วมกันเลยเจ้าดาวพุธนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีธาตุลม อ่า คนที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวก็คือพวกราศีเมถุน ราศีเอ่อเมถุน ราศีกันนะคะ สองราศีนี้ก็จะได้รับอิทธิพลที่ดีจากการที่ดาวพุธย้ายเข้าในราศีเมถุนนะ โดยเฉพาะพวกราศี เอ่อ คนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนก็จะรับส่งผลเต็มๆของดาวพุธนะคะ ในด้านดีมากๆ การเจรจาการต่อรอง การพูดคุยจะเป็นบวกที่สุดเลยนะคะ สิบแปด มิถุนายนนะคะ อันนี้สำคัญมาก เป็นปรากฏการณ์เด่นๆในปีนี้เลยนะ สิบแปด มิถุนายนเกิดอะไรขึ้นดาวเสาร์ค่ะคุณดวงนี้ เจ้าดาวเสาร์จะทำการ retrograde โคจรถอยหลังในรอบปี ปีนี้เขายังไม่ถอยหลังเลยนะ แล้วดาวเสาร์นี้แหละก็คือดาวประจำราศีมังกรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นเรื่องของแอนทิคความโบราณ ความคิดแบบเก่า ทุกอย่างจะย้อนกลับค่ะ อาจารย์บอกเลย ซึ่งดาวเสาร์จะโคจร retrograde นะคะ อยู่ในราศีมีนนะ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะแล้วก็จะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะคะ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะคะ ทุกอย่างอะค่ะมีถอยหลังก็ต้องมีเดินหน้า แต่ส่วนมากแล้วการเดินหน้าเกิดขึ้นแน่นอน แต่การถอยหลังอะมันเป็นแป๊บๆนะคะ เพราะฉะนั้นพลังจักรวาลยังคงบอกเราว่าอะไรก็ตามแหละ มันไม่หยุดนิ่ง การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิด แต่สุดท้ายมันจะเดินหน้าของมันอยู่ดีนะคะ ทุกอย่างจะได้เดินหน้าแน่นอน แน่นอน แน่นอนนะคะ ทีนี้วันที่ สิบแปด ก็จะเกิด นิวมูน นะ พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์โคจรรอบใหม่คืนเดือนมืดนะคะ ใน ยี่สิบหก องศาราศีเมถุนเนาะ จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็จะส่งผลต่อราศีใดๆ หลังจากนั้น ยี่สิบสอง มิถุนาดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะ ปลายเดือนก็แน่นอนล่ะ ชาวกรกฎเตรียมตัวต้อนรับนะคะ ความปังได้ในเดือนถัดไปก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะดาวพลังงานย้ายเข้าราศีคุณน่ะ มันสุดๆอยู่แล้วในรอบปีนะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าดาวพุธก็จะโคจรอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีกรกฎ ทีนี้ อ้าว เรามาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปแต่ละราศีกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจนถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ การงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาละในเรือนการงานของคุณนะ เรือนที่ สิบ มันเกิด Lunar Eclipse ขึ้น อย่างที่อาจารย์บอกว่าจันทคราสหมายถึงการจบ ซึ่งหลายคนก็มีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานมาแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงด้านการงาน มีการเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือมาแล้วอะไรก็ตามนะคะ ซึ่งก็อิทธิพลนี้ก็จะอยู่ต่อกับคุณอีก สามสี่ เดือน คนที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการจบ ไม่มีการหันหลังให้อาชีพเก่า คุณก็มีเกณฑ์นั้นที่รออยู่เช่นกันล่ะนะฮะ ทีนี้ในเดือนนี้ก็เป็นเดือนหนึ่ง เพราะว่ามันเกิดฟูลมูนในเรือนที่ สิบเอ็ด ด้วย การเห็นชัดในเรือนสังคมเพื่อนฝูงที่คุณอยู่ แล้วยิ่งสังคมเพื่อนฝูงกับเรื่องงานของคุณเป็นเรื่องที่แยกกันไม่ออก มันบ่งบอกถึงลักษณะของการที่คุณเห็นชัดเจน ว่าคุณจะควรจะไปต่อกับองค์กรนี้กับสังคมที่คุณอยู่หรือไม่ หรือควรจะมีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายทางอาชีพของคุณนะคะ อีกแง่มุมนึงนั้นสำหรับคนที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณอาจจะเป็นเดือนที่คุณสามารถเห็นชัดมากๆ ในลักษณะของเป้าหมายอาชีพธุรกิจของคุณ ว่าคุณจะทำยังไงกับมันดี คุณจะแก้ปัญหายังไง คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในเชิงนี้นะคะ แต่โดยคีย์หลักในเรื่องของงานแล้ว ไม่ได้ส่งผลที่บ่งบอกในการความก้าวหน้า แต่บอกในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงต่างหากนะคะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนในเชิงหน้ามือหลังมือเลยก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการเงินดาวเสาร์เขา retrograde ในเรือนการเงินของคุณก็คือในเรือนที่สอง ไม่เหมาะเลยนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายนจนถึง หก พฤศจิกายน ในการลงทุนในการที่จะชักเงินไปทำอะไรที่เป็นก้อนใหญ่อาจจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น การที่ดาวเสาร์โคจรในเรือนการเงินของคุณมันมักจะนำในเรื่องของปมปัญหาการเงินเก่าๆย้อนกลับมาหาคุณด้วยนะคะ ภาระหนี้สิน สิ่งที่เป็นปัญหาการเงิน สิ่งที่มันที่เรายังแก้ไม่จบ ยังเป็นปมเป็นปัญหายังฝังอยู่ ยังปิดไว้อยู่ใต้พรม ระวังมันจะโดนขุดขึ้นมาให้คุณได้ได้มานั่งเครียดแล้วก็มานั่งวิเคราะห์กับมันนะคะ ชาวราศีกุม แต่ใดๆก็คือก็ก็ต้องตั้งมือรับกับมันเนาะในแง่ในแง่ดีก็คือการที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังแบบนี้ความมีวินัยอย่าให้หย่อนนะคะ เพราะการที่ดาวเสาร์เดินหน้าปกติเนี่ยคุณจะมีวินัยทางการเงิน แต่พอมันโคจรถอยหลังคุณระวังความหย่อนยานทางวินัยทางการเงินของคุณแล้วกัน อาจารย์เตือนไว้ก่อน ทีนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ มันเกิดนิวมูนในเรือนที่ห้าของคุณ เรือนความสัมพันธ์ เรือนโรแมนติก เรือนของการเจอคู่จรนะนิวมูนครั้งนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีการเกณฑ์เจอคนใหม่ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เกิดขึ้น แล้วมีหนำซ้ำเนี่ย เจ้าดาวศุกร์ย้ายเข้าไปในราศีสิงห์ในเรือนที่เจ็ดอีกคุณดูสิ อาจารย์ว่าคุณเป็นราศีหนึ่งที่สามารถเจอความสัมพันธ์สัมพันธ์ครั้งใหม่ได้แน่นอน เจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้แน่นอน มีเกณฑ์เจอคนโสดเต็มเฮได้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมอ่ะทีนี้ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่สี่ คุณอาจจะมีในเรื่องของความเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวตัวเอง ครอบครัวหลักเนี่ยที่มีความรู้สึกอบอุ่น มีความรู้สึกดีมากขึ้น หรือเจอคนเก่าย้อนกลับมาในครอบครัว หรือเจอคนบางคนที่ปรากฏตัวขึ้นในครอบครัวและส่งผลที่ดีโดยเฉพาะถ้าทางครอบครัวคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวกับกงสี ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการที่คนในครอบครัวต้องมาทำร่วมกัน อาจารย์ว่าอันนี้จะดีนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดี ทีนี้เจ้าดาวพลูโตเนี่ยเล็งกับดาวอังคารและก็ดาวศุกร์ในเรือนคู่ของคุณเรือนที่เจ็ด อาจารย์จะบอกว่าคนที่ เจอความรักครั้งใหม่ คุณต้องดูดีๆนะ ความรักของคุณอาจจะเป็นเกมด้านความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่เข้ามารักเพื่อครอบงำเพื่อที่จะเผด็จการอะไรกับความคิดคุณก็ได้ ถ้าคุณเจอคุณแบบนี้คุณอาจจะต้องระวัง เพราะว่าคุณไม่ยอมแน่นอนค่ะ ชาวราศีกุม คุณเป็นคนที่แบบฟรีสไตล์อ่ะ คุณอิสระ คุณขบฏ คุณนอกกรอบอยู่แล้ว คุณไม่มีทางจะอยู่ในขบฏธรรมเนียมประเพณีได้หรอก เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเพื่อจะผูกมัดคุณน่ะ คุณจะเห็นได้โดยที่แบบ คุณจะเห็นได้ชัดเจนนะคะนะคะ ทีนี้ในลักษณะของคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ระวังพลังงานตรงนี้จากเป็นคนที่รักอิสระกลายเป็นอยากครอบงำคู่ซะงั้น อันนี้สำคัญนะ ต้องระมัดระวังดีๆ ทีนี้อาจารย์ขอไพ่สามใบสิคะ ชาวลัคนาราศีกุม ใบแรก The Page of Pentacles บ่งบอกถึงแรงปรารถนาทางการเงิน หรือความปรารถนาทางการเงิน ถูกต้องเป็นช่วงเวลาของการตั้งความปรารถนาได้ แต่ไม่ใช่ช่วงเวลาของการที่จะควักเงินก้อนใหญ่ลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งดาวเสาร์โคจรถอยหลังในเรือนการเงินไง ที่อาจารย์บอกนะ The Knight of Swords ราชาถือดาบนะคะ บ่งบอกถึงลักษณะของความแน่วแน่มั่นคงตั้งมั่น ในสิ่งที่คุณต้องพิชิต โดยเฉพาะด้านของการงาน จักรวาลอยากให้คุณตัดสินใจให้ชัดเจนอะนะฮะ ว่าจะเอายังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะมันมีเกณฑ์การจบที่ชัดไงนะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้จะไปกับธุรกิจของคนอื่นหรือธุรกิจตัวเองนะคะ อันนี้ต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้น The Ace of Cups ไพ่ของความสัมพันธ์ปรากฏขึ้นชัดเลย เพราะฉะนั้นคุณเจอแน่ ความรักความสัมพันธ์คู่คนโสดนะคะ กระทั่งคนที่ไม่โสดอาจารย์ว่าก็มีเกณฑ์ของการที่จะเจอคู่หรือมือที่สามเข้ามาได้ด้วยนะเนี่ย อ่า Let's go ค่ะ Oracle ใบแรกความรัก จักรวาลกำลังบอกให้คุณเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์อยู่ เขาอยากให้คุณปล่อยมันไปอ่ะ ปลดปล่อยซะ เพราะมันอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่าที่รออยู่ก็ได้นะฮะ ปลดพันธนาการตัวเองออกไปนะ แต่กุมอ่ะไม่บอกให้ let's go เขาก็ let's go อยู่แล้ว เพราะกุมเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดสักเท่าไหร่นะฮะ ใบที่สอง Soul Searching คุณเจอคู่แน่เลยนะคะไพ่ไพ่ถึงสองใบสามใบที่บอกถึงการเจอพลังงานของคู่ใหม่ แล้วก็ในพื้นดวงดาวก็บอกแบบนี้นะคะ Soul Searching การตามหากันทางจิตวิญญาณ เออจักรวาลกำลังไกด์คุณก็ได้ว่านี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องเหมือนกับตั้งตัวเองจูนความถี่คลื่นตัวเองให้เจอกับพลังงานที่เรียกว่าใช่ คู่ที่แท้จริงหรือคนที่เข้ามาแล้วดีต่อดวงชะตานะ Goodbye คุณดูสิ Let's go ทั้งอยากให้เจอความรักครั้งใหม่ทั้งปล่อยความรักครั้งเก่า จบก่อนค่ะ บางคนต้องจบก่อนแล้วถึงจะเจอ คนโสดมีเกณฑ์เจอคู่ คนที่คุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเอาง่ายๆเลย ถ้าเป็น toxic คุณปล่อยเลยค่ะนะคะ เพราะคุณจะเจอใหม่แน่ๆ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าคุณเจอกับลักษณะของภาวะมือที่สามตัดสินใจไม่ได้ จักรวาลกำลังบอกคุณว่าเดือนนี้ไม่ใช่ใช้เวลาของการที่ตัดสินใจ ถ้าคุณมีคู่มีครอบครัวมีลูกแล้วนะ คุณต้องพินิจพิเคราะห์ดีๆก่อน แล้วค่อยว่ากันในอนาคต โอเค เอาล่ะ ชาวลัคนาราศีกุมจบไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่เดือนหน้านะ เดือนนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ